ก่อนที่เราจะไปชมคลิปสำหรับใครที่อยากเล่นกิจกรรมของ True Money Wallet ล่าสุดนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะ ตัวนี้ก็จะเป็นการสุ่มเงินตั้งแต่ ศูนย์ บาทจนถึง ห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ก็เพื่อนๆลองไปเล่นดูได้กิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกห้า นี้นะ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เพื่อช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราก็อยู่ในแอปหาเงินเข้า True Money Wallet มาใหม่ ซึ่งเกมนี้นะทุกคนผมได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วแหละนะครับวันนี้จะมาอัปเดตและกันนะทุกคนว่าจะสามารถถอนได้หรือเปล่านะครับสำหรับแอปหาเงินเข้า True Money Wallet มาใหม่ ซึ่งตัวนี้นะครับเล่นได้เฉพาะ Android นะครับ ส่วน iOS ไม่สามารถทำการเล่นได้ วิธีการเล่นนะครับก็ง่ายมากๆเลยนะครับ นี่ทำการรวมนะทุกคน ถ้าเราทำการรวมเจอแบบนี้นะครับ ถ้าเราทำการกดคลิกกาออกนะครับ เราจะไม่สามารถทำการรับเงินได้นะทุกคน เพื่อนๆนะครับ ต้องทำการดูวิดีโอเท่านั้นนะสำหรับเกมนี้นะ ต้องทำการดูวิดีโอเท่านั้นถึงจะสามารถทำการรับเงินเข้า True Money Wallet ได้นะครับ จะประมาณนี้แล้วกันสำหรับวิธีการเล่นคร่าวๆก็ไม่มีอะไรมากนะทำการรวมนะสำหรับต้นไม้ที่เหมือนกันนะครับ เราก็รวมแบบนี้เลยนะครับ รวมไปเรื่อยๆนะทุกคนอัพเลเวลไปเรื่อยๆ เราก็สามารถทำการรับคะแนนได้ มาดูกันนะทุกคนสำหรับการแลกนะครับ สังเกตด้านบนนะครับ ปกติแล้วมันน่าจะเป็น True Money Wallet แหละ แต่ตัวนี้นะทุกคนเป็นของ PayPal นะครับ แต่ถ้าเราทำการกดคลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเป็นการแลกของ True Money Wallet โผล่ขึ้นมาแบบนี้นะทุกคนสังเกตจะเจอแบบนี้นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำการแคปหน้าจอก่อนละกัน ตัวนี้นะครับสังเกตด้านบนด้าน ขวามือบนสุดนะครับ จะมีรายการการถอนอยู่นะฮะทุกคนตอนนี้ผมยังไม่มีข้อมูลหรือการถอนมา ผมต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับ มันจะมีบางมือถือหรือบางโทรศัพท์นะฮะที่ที่ไม่รองรับนะทุกคนย้ำที่ไม่รองรับไม่สามารถทำการเล่นได้ หรือไม่สามารถทำการดาวน์โหลดมาเล่นได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะทุกคนสำหรับการถอนออกมานะ มันจะมี อีกเกมหนึ่งนะทุกคนที่คล้ายๆกันเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะ ก็คือถ้าเราทำการถอนออกมาจะเจอเมนูแบบนี้แหละทุกคนเยอะมากเลยนะครับทำการถอนออกมาแล้วก็สามารถถอนได้แค่สิบบาทนะทุกคนนอกนั้นไม่สามารถทำการถอนได้เลยหลอกให้เราทำการดูวิดีโอนะก็จะประมาณนี้ละกันไม่รู้ว่าเกมนี้จะเป็นแบบนี้ไหมเหมือนที่ผมเล่าหรือเปล่านะทุกคนสำหรับใครที่ทำการถอนสิบบาทนะผมคิดว่าเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แหละนะต้องมารอดูอีกว่ายี่สิบบาทห้าสิบบาทแล้วก็ห้าร้อยบาทจะเข้าหรือเปล่านะทุกคนโอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราทำการถอนขั้นต่ำก่อนสิบบาทนะครับมาดูว่าจะเข้าหรือเปล่านะครับให้เพื่อนทำการกดคลิกถอนตรงนี้นะอ่ะทำการกดคลิกถอนนะครับตรงนี้นะครับให้เพื่อนนะครับสังเกตนะ ที่เราจะไปถอนนะครับ ตรงนี้เขาจะเขียนบอกว่าบัญชีเข้าสู่ระบบนะครับ เพื่อนๆนะครับ ต้องทำการล็อกอินกับ Google ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถทำการถอนออกมาได้นะครับ เพื่อนๆก็ทำการกดคลิกที่ Google นะ โอเคนะครับ ให้เพื่อนๆทำการล็อกอินให้เรียบร้อยนะ หลังจากที่เพื่อนนะครับทำการล็อกอินเรียบร้อยนะครับ จะเจอแบบนี้แหละนะทุกคน กรุณากรอกให้ถูกต้องนะทุกคนเพื่อไม่ให้กระทบต่อบัญชีนะครับ ให้เพื่อนทำการกรอกเบอร์ wallet เข้าไปได้เลยนะ เป็นเบอร์ wallet ของเพื่อนๆนะ โอเคนะครับ หลังจากที่เพื่อนทำการกรอกเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็ลองเช็คดูว่าเบอร์ของเพื่อนใส่ถูกหรือเปล่านะครับ หลังจากนั้นก็ทำการกดคลิกที่แน่นอนนะครับ มาดูกันนะทุกคนว่าเราจะสามารถถอนได้หรือเปล่า ตรงนี้นะครับเขาเขียนบอกว่าถอนสำเร็จได้ทุกคน สิบ บาทแน่นอนนะครับ ก็ทำการกดคลิกแน่นอนตรงนี้นะ สังเกตด้านขวามือบนสุดนะครับ ตรงนี้จะมีรายชื่อบัญชีการถอนนะ เขาจะเขียนบอกว่าการชำระเงินนะทุกคนมาดูว่าจะเข้าหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ ผมได้ทำการถอนเรียบร้อยแล้วนะทุกคน สิบ บาทนะครับ เข้าทุกคนย้ำเข้า แต่มีอีกกรณีหนึ่งนะทุกคนมีสองกรณีแหละ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะ เพิ่มเติมมาอีกนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะทุกคนถ้าเพื่อนทำการถอนออกไปแล้วนะทุกคนจะสามารถถอนได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะทุกคนตัวนี้เป็นแค่ข้อสันนิษฐานของผมเท่านั้นสำหรับ และอีกกรณีหนึ่งนะครับ ก็คือถ้ามีคนเล่นเยอะๆนะทุกคนดาวน์โหลดประมาณ ห้าหมื่น ถึงแสนกว่าคนแบบนี้ถ้าคนเล่นเยอะแล้วเขาจะไม่จ่ายตัวนี้ผมเป็นการสันนิษฐานเฉยๆนะทุกคนสำหรับใครที่ดาวน์โหลดทีหลังหรือดูทีหลังนะทุกคนเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูและการดูในคอมเมนต์ด้วยใต้ล่างคลิปนะครับว่าเฮ้ยมีคนถอนได้หรือเปล่านะทุกคนในช่วงเวลานั้นเพื่อนๆก็ลองไปดูได้ใต้คอมเมนต์นะทุกคนเผื่อมีคนเม้นต์สำหรับใครที่ถอนแล้วนะทุกคน ยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท ห้าร้อย บาทก็ลองเม้นบอกหน่อยละกันว่าสามารถถอนได้หรือเปล่า มาดูกันนะทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการถอนต่อเลยนะครับ หลังจากที่เราทำการถอนออกไปแล้ว สิบ บาทนะครับ เข้า True Money Wallet เรียบร้อยแล้วนะทุกคนด้านบนนะครับ สิบ บาทนะ มาดูกันนะทุกคนถ้าเราทำการถอน ยี่สิบ บาทล่ะจะเข้าไหม หรือถ้าเราทำการถอน สิบ บาทอีกครั้งในวันเดียวจะสามารถถอนได้หรือเปล่ามาดูกันนะครับ ก็ทำการกดคลิกถอนที่ ยี่สิบ บาทกันก่อนนะครับอ่ะทำการกดคลิกที่แน่นอนนะครับ ตรงนี้นะทุกคนก็เกินจำนวน หนึ่ง วันแล้วนะทุกคน ไม่สามารถทำการถอนได้นะทุกคนย้ำไม่สามารถทำการถอนได้นะ เราสามารถถอนได้วันละครั้งเท่านั้นนะทุกคนนี่เห็นไหมตัวนี้นะครับ เกินจำนวนการถอนโดยผู้ใช้วันหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็คือถอนได้วันละครั้งนั่นแหละทุกคนเพื่อนๆก็รอวันต่อไปนะทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาถอนให้เพื่อนดู ยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท แล้วก็ ห้าร้อย บาท แล้วกันว่าจะสามารถถอนได้หรือเปล่า ส่วน สิบ บาทนะครับ เราต้องทำการรอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะทุกคนนี่เห็นไหมรอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบนี้นะ เพื่อนๆก็ลองไปเล่นดูได้เดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปสำหรับใครที่ ทำการดาวน์โหลดมาใหม่ๆดูจำนวนคนด้วยนะทุกคนตัวนี้นะครับถ้าเกินแสนกว่าคน เกิน ห้าหมื่น คนเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูแล้วกันว่าเหมาะกับเพื่อนๆหรือเปล่านะทุกคนกลัวเพื่อนๆนะครับเล่นแล้วดูโฆษณาแล้วไม่สามารถทำการถอนได้เหมือนผมนะวันพรุ่งนี้นะครับผมจะมาอัปเดตแล้วกันว่า ยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท ห้าร้อย บาทจะสามารถถอนได้หรือเปล่านะทุกคนเดี๋ยวเราจะเล่นไปสักหน่อยแล้วกันนะครับก็เล่นรวมไปเรื่อยๆนะทุกคนเล่นรวมไปเรื่อยๆแบบนี้นะเห็นไหมถ้าเจอแบบนี้นะทุกคนเราต้องทำการดูวิดีโอเท่านั้นถึงจะสามารถรับได้นะครับก็ทำการกดคลิกขาออกแบบนี้เล่นรวมไปเรื่อยๆนะเห็นไหมอัพเลเวลไปเรื่อยๆนะนี่เห็นไหมเล่นรวมไปเรื่อยๆนะทุกคน รวมแบบนี้นะมาดูนะทุกคนสุ่มโชคจะมีอะไรหรือเปล่าเนี่ยตัวนี้นะครับต้องทำการดูวิดีโอเท่านั้นนะทุกคนถึงจะสามารถทำการสุ่มโชคได้นะพวกนี้นะทุกคนก็จะเป็นเมนูการเล่นรับเงินนะครับส่วนเหรียญด้านบนนะทุกคน หนึ่งแสน เจ็ดหมื่นสามพัน กว่าคะแนนตรงนี้นะทุกคนก็จะเป็นเหรียญที่เราไว้ทำการเพิ่มนะทุกคนนี่เห็นไหมถ้าเราบวก พันแปดร้อย แบบนี้นะทุกคนด้านล่างนะทุกคนก็จะต้องใช้เหรียญสำหรับเหรียญนะทุกคนที่เราจะใช้ทำการแลกเป็น True Money Wallet นะครับเพื่อนๆต้องทำการดูวิดีโอเท่านั้นถึงจะสามารถถอนออกมาได้นะทุกคนก็จะประมาณนี้แล้วกันโอเคนะคะถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้หรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้กันด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS นะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ